Civic Gen สิบเอ็ด นี้นะครับก็รวมความสมบูรณ์แบบและเทคโนโลยีต่างๆไว้เพียบพร้อมเลยครับน้องยุ้ย
ใช่ค่ะสำหรับ Gen สิบเอ็ด นะคะ ก็จะมีทั้ง Honda Sensing นะคะ แล้วก็ Honda Connect Gen สาม ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานให้กับรุ่นนี้เลยค่ะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ Civic Gen สิบเอ็ด นะคะ จะมาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันดีด้วยค่ะพี่
อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสอง กิโลลิตรค่ะ
แล้วเราสามารถใช้น้ำมันขั้นต้นเนี่ยคือ อี ยี่สิบ หรือ อี แปดสิบห้า ได้ไหมครับ
อ่าสำหรับรุ่นใหม่เนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะคะ Gen สิบเอ็ด เนี่ยจะสามารถรองรับน้ำมันตั้งแต่ อี แปดสิบห้า ต่ำที่สุดเลย หมายความว่าเบนซินเติมได้หมดเลยค่ะ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า ค่ะ
โอ้ถ้าเทียบกับรุ่นที่แล้วเนี่ยรุ่นนี้ทั้งแรงแล้วก็ประหยัดกว่า
สุดยอดค่ะ ดูกันด้านท้ายกันบ้างนะคะ ก็คือด้านท้ายเนี่ยเขาจะมีการดีไซน์แบบสปอร์ตเลย รวมถึงไฟนะคะ ไฟจะมีการเรียงเส้นนะคะ เป็น Full แอล อี ดี ทั้งหน้าและหลังเลย พร้อมกับโลโก้ อาร์ เอส เนาะ แล้วก็ตรงนี้จะมีสปอยเลอร์หลังแบบแนบนะคะ มีการดีไซน์แบบสปอร์ต และนอกจากนี้ค่ะ รุ่นที่เป็นตัว อาร์ เอส ยังสามารถเปิดฝาท้ายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองให้ลูกค้า
เดี๋ยวลองดูด้านในกันนะครับ
ค่ะ
หน้าจอนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับพวงมาลัยแบบสปอร์ตแล้วก็มี
ค่ะ
paddle shift นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ Paddle Shift นะคะ ก็จะสามารถปรับได้ทั้งหมด เจ็ด speed เลยนะคะ นอกจากนี้หน้าจอนะคะ ก็จะเป็นขนาด เก้า นิ้วเลยการดีไซน์จะเป็นการดีไซน์แบบสปอร์ตนะคะ เราจะเห็นเลยว่าแผงแอร์จะเป็นแบบใหม่เลยแบบนี้แบบรังผึ้งเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะแอร์ก็ยังสามารถปรับอิสระแยกซ้ายขวาได้เหมือนเดิมค่ะพี่
สำหรับการชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับตัวนี้มีเป็น wireless charging นะครับแล้วก็มีช่อง ยู เอส บี ด้านหน้าสองและด้านหลังสองนะครับที่นั่งด้านหลังนะครับก็ถือว่าไม่ติดนะครับมีสเปซนะครับเนื่องจากตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถเอนได้มาเยอะแล้วนะครับ
ค่ะ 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 กว้างมากๆเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ด้านหลังก็ยังมีที่ชาร์จนะคะ ให้กับลูกค้าหรือผู้โดยสารด้านหลังอีก สองตำแหน่งค่ะ
ส่วนพื้นที่เหนือศีรษะเนี่ยก็ถือว่าเหลือเยอะนะครับ
ไม่ติดเลย โอเคมากๆเลยค่ะ เหลือเยอะมากๆเลยค่ะ
ถ้านี่เรานั่งกันสองคนถ้าแบบสบายๆก็สามคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าชอบยังไงรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ
ค่ะ